วะละฮูมาอัครแปลว่าอะไร อัลลอฮ์ให้ได้ ก็เอาคืนได้ อ่า มีสิทธิ์ฉะนั้นใจเย็นๆเวลาทดสอบเวลาต้องทนเวลาลำบากมาถึงเราแล้วเพราะฉะนั้นทนเสียเถิด ทนเสียเถิดแล้วนึกดูสิครับเคยสะดวกเคยสบายเคยสมบูรณ์มั่งมีสีสุขหมดเนื้อหมดตัวในพริบตาสามวัน อายุก็ประกาศ หลังจากนั้นว่า เรียกคนที่เหลือ เอาพี่น้องเอ้ย วันนี้ประชุมมาประชุมทำไมหรือ ต่อไปนี้ทางใครทางมันได้แล้วนะ ฉันหมดงานแล้ว ไม่มีจะเลี้ยงพวกท่านแล้วไม่มีจะให้พวกท่านแล้วเพราะฉะนั้นกลับไปหาญาติพี่น้องกลับไปอยู่บ้านกลับไปหางานใหม่ได้เลยเชิญตามสบาย เรียบร้อย ที่ดินก็หมดทรัพย์สินก็หมด คนก็หมดลูกก็หมดเหลือใคร สองคนผัวเมีย เท่านั้นเอง แล้วมีจะกินไหมไม่มีบ้านจะอยู่ไม่มีแถมมารอที่เกิดหนักกว่าทั้งหมดอายุป่วย ป่วยจนเน่า เนื้อหนังมังสาหลุด เหม็นไม่มีใครเข้าใกล้ เหลืออยู่คนเดียวที่อยู่ ภรรยา คู่หนังคู่กระดูกเพราะเนื้อจะหมดแล้ว พยายามดูแลสามี พยายามใกล้ชิด พยายามหาอาหารมาเลี้ยงเห็นไหมครับ ตอนมีประโยชน์น่ะใกล้ชิดพอหมดประโยชน์ไปก็เพ่นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น อย่านะครับ คู่หนังคู่กระดูก สามีลำบากก็ช่วยภรรยาลำบากก็ช่วยกัน จนตลอดรอดฝั่ง ดูอายุ ภรรยา หลังจากที่เคยสุขกายสบายใจถึงแม้ว่าจะเหนื่อย ต้องมาลำบากยิ่งกว่านั้น ต้องออกทุกเช้าค่ำไปทำงานแลกกับอาหารเท่านั้นเองนะ ไม่ใช่แลกกับเงินเอามาใช้ฟุ่มเฟือยแลกกับอาหารเพื่ออยู่รอดไปวันหนึ่งวันหนึ่ง แต่ปัญหามันก็คือ บ้านมีจะอยู่ต้องไปปลูกกระต๊อบเล็กๆอยู่กลางทุ่ง ที่ไม่มีเจ้าของ ทั้งความร้อนทั้งความหนาวทั้งอันตรายจากสัตว์ร้ายสารพัดทิ้งอายุนอนกระต๊อบนางก็ออกไปตามบ้าน ไปรับจ้างทำความสะอาดมันรับจ้างแต่ปัญหาก็คือ ไม่ว่าบ้านใดทราบว่าสามีของหญิงคนนี้ป่วยอย่างนี้ปิดประตูไม่เข้าบ้าน จนหมดทุกบ้านเข้าบ้านใครไม่ได้เลยลำบากเนี่ย โอ้ หิวด้วย อดด้วยเดือดร้อนด้วย ลำบากมากมาก ทำยังไง ท้ายที่สุด นางก็ ขายของที่ตัวรักที่สุด แต่เรารู้ไหมว่าเรารักอะไรที่สุดในตัวเรา โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยรักของที่ตัวมี ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของ ที่รัก ผมเนี่ยเพราะผม เอ่อ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ไก่จะให้งามก็ถอนขน <laughs> แต่คนจะให้งามต้อง มีผมเยอะๆสวยๆก็ ตัดขายไป เอาไปแลกกับอาหารเพื่อ มาเลี้ยงสามี สามีทราบ แล้วก็เห็นถามว่าทำไมถึงทำเช่นนี้สาบานต่ออัลเลาะห์เลยว่าจะเฆี่ยนนางร้อยหน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เพราะอายุรู้ดีว่าวันนี้หิวแค่เท่านี้เพียงเท่านี้ยังเอาของรักที่สุดขายไปได้แล้ววันหน้าหมดไอ้ของที่ขายนี้แล้วตรงนี้แล้วจะขายตรงไหนอีก จะขายตรงไหนอีกด้วยความจำเป็นทั้งตัวทีนี้ ก็เลยพูด ปรามว่า จะเฆี่ยนร้อยทีโอ้โหคนเราจะตีร้อยทีคุณบอกเอ้ยขนหัวละชี้เลยปักเข้าไปแล้วตั้งร้อยที ตั้งร้อยที พูดพูดสาบานด้วยนะไม่ทำก็ไม่ได้เกิดโทษสาบานแล้ว แล้วเป็นยังไง ก็ อยู่ในสภาพที่ ป่วย อยู่ในสภาพที่ลำบากจนกระทั่งวันหนึ่งผู้หญิงอีกแล้วแหละ ภรรยาของ อายุบครับ บอกกับสามีว่านี่ อายุบเอ้ยนบีของอัลลอฮ์นะ ทำไมล่ะ ลำบากถึงขนาดนี้ ข้นแค้นถึงขนาดนี้ ยากเข็ญถึงปานนี้ ทำไมไม่ขอต่ออัลลอฮ์ให้หายสักที ก็ถือตามสิทธิ์ ความคิด มีสิทธิ์จะขอเนี่ยมี แต่อายุตอบยังไง อายุตอบว่านี่เธอ ตัวฉันเนี่ยอายุเท่าไหร่ แปดสิบ แล้วป่วยมาเท่าไหร่ สิบแปด อายุบอกอายอัลลอฮ์ อายอัลลอฮ์ที่ว่า มีความสุขแปดสิบปีแล้ว ลำบากเพียงสิบแปดปีนี่มันเทียบกันไม่ติดเพราะฉะนั้น ฉันทน ทนได้ ดูเจ็บป่วยลำบากหิวไส้จะขาด บอกว่าทนได้เพื่ออะไร เพื่ออัลลอฮ์เพื่อการทดสอบของอัลลอฮ์เพื่อบาลาที่อัลลอฮ์จัดให้ ก็รับไว้ เสร็จแล้ว การทดสอบก็จบลง เมื่อถึงวาระที่จะจบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาลัก มาท่านเออมาลักคือใคร ไม่ใช่แมงลักนะ มาลัก มาลักเป็น ส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺสร้างมา ไม่ใช่ดิน ไม่ใช่คนเป็นมะลัก ที่เราสร้างจากนูร เรามองไม่เห็นแต่มะลักเหล่านี้จำแรงกายได้ แปลงเป็นคนได้ มา ด้วยแสงรัศมีอันสว่างไสวมาตรงที่อยู่ อายุอยู่ มาตรงนั้น แล้วก็บอก กับอายุด้วยอัลกุรอานที่มีบันทึกอยู่บอกว่า อุรกุดบิริจลิกะ อาดา มุกตะซะลุน บาริดุนวะชา ให้อายุ กระแทกเท้าลงไปบนพื้น แล้วน้ำเย็นๆจะผุดขึ้นมา ให้ดื่มให้อาบ ให้ดื่มให้อาบ ก็กระแทกเท้าน้ำก็ผุดขึ้นมา ทั้งดื่มทั้งอาบ ทุกสิ่งทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บความชราหายไปในพริบตา อิมรอน ต้องเสียเสื้อหุ้ยกันเยอะ ลองไปตะกายหาที่ว่าไอ้บ่อใบนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหน <laughs> ถ้าไปได้เนี่ยคงน่าดูอิมรอนนะ ถ้ารู้ที่บ่อใบนี้ผมว่าโอ้โห แต่มันก็ไม่มีไม่รู้อยู่ที่ไหนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อุปโลกกันขึ้นมาเลยตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ตรงนู้นศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่ที่บ่อศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หาย กลับเป็นหนุ่มหล่ออย่างเดิม สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม ภรรยากลับมาจากไปทำงานหาอาหาร มองซ้ายมองขวา หาชายชราผมขาวเจ็บป่วยนอนประแงกประแงกอยู่ไม่เจอ ไล่ถามคนนู้นไล่ถามคนนี้เดินไปทั่ว กลับมาถามไอ้คนที่นั่งอยู่นี่คุณ คุณเห็นนบีของอัลลอฮ์ที่ชื่ออายุ คนแก่ๆแย่ๆโทรมๆคนนั้นน่ะหรือไม่เขาไปไหนแล้ว คนที่ถูกถามนั้นยิ้ม ยิ้ม มองให้ดีดิ มองให้ดีนะนี่แหละคืออายุอ่ะ เป็นได้ยังไง ก็เป็นไปแล้ว เป็นไปแล้ว หนุ่มหล่อแข็งแรง เหมือนเดิม ไม่ใช่มี ยาอย่างหนึ่งขายบอกว่าตายสิบปีแล้วดีเหมือนเดิมใช่งั้น <laughs> ถ้าไม่เชื่อ เธอ อาบน้ำนี่ แล้วก็ดื่มซะ ดื่มซะอาบซะ นางก็ดื่มแล้วอาบก็ปิ้งเหมือนกันเลยโอ้โห เพราะฉะนั้นฉันบอกว่าเอ๊ะบ่อนี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย บ่อนี่มันจะมีมีอยู่บ่อนึง อยู่ข้างไปตุลลอฮ์ บ่อดำๆแต่เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ปิดหมด แล้วหลังจากนั้นนะครับ กลับมาเป็นหนุ่มเหมือนเดิมนับหนึ่งใหม่ ใช้ชีวิตลูกสิบสี่คนกลับมาเหมือนเดิมเกิดใหม่หมด เกิดใหม่หมด เป็นไปได้ไหมเนี่ย เป็นไปแล้ว แล้วเราให้เป็น เพราะนั้นจะได้สิ้นหวังครับ เรามองไม่เห็นแต่เรามองเห็น เรื่องสวนไร่นาคนงานปลูกสัตว์เต็มทุ่งเหมือนเดิมอัลฮัมดุลิลละห์ อย่างนี้เขาเรียกว่า สอบผ่าน สอบผ่าน แล้วมีหลายคนสอบไม่ผ่านหลายคน เหมือนกับ ชาว ยิวที่โดนทดสอบ สามคนผ่านไป คนเดียว เคยได้ยินไหม คนหนึ่งเป็นโรค เรื้อน คนหนึ่งเป็นโรค หัวเน่า คนหนึ่งตาบอด อัลลอฮ์ส่งมาลักมา ทดสอบ ไปถามคนที่เป็นโรคเรื้อนว่าคุณ อยากได้อะไรไหม เขาบอกว่าอยากสิ อยากหายไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ยคนรังเกียจฉันเหลือเกิน เราก็ยากจน อยากจะหายสักที มาลัก ที่เป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ก็ ลูบ ไปที่ตัวเขาก็ โรคหายไปแวบแล้วถามว่าอยากได้อะไรก็อยากได้ฝูงสัตว์เลี้ยงเป็นวัวก็ได้เป็นอูฐก็ได้เอาให้อูฐ ก็ หายจากป่วย อูฐก็งอกเงยเต็มทุ่งไปหมด ก็รวยแล้วนั่นแหละ หายแล้วยังรวยด้วยรายก็นะ ก็ไปที่อีกรายที่ ป่วยที่ศีรษะที่ผมเน่าเหม็นคนไม่เข้าใกล้ลูกแต่ยังไม่ลูกถามก่อนว่า อยากได้อะไร บอกว่าอยากจะหายที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ดีเลย คนรังเกียจ ขยะแขยง ก็ลูบปุ๊บไป หาย แต่ไม่ใช่ผู้วิเศษนะอัลลอฮ์ให้กับเขาก็เป็นมาลัก เดี๋ยวเราไปทำอะไรหายทันทีโอ้กูนี่ผู้วิเศษประกาศเลยไม่ใช่ครับ เพราะบางคนไม่แน่นะขอดุอารักษาเป่าอาจจะหายเพราะอัลลอฮ์ให้ เออ สองคนละ ถามว่าอยากได้อะไรอยากได้วัวสักตัวก็ให้วัว มีลูกมา ไปที่คนที่สาม ตาบอด เห็น สลามอะลัยกุมวะอะลัยกุมสลามเป็นยังไงสบายดีอยากได้อะไรไหม อยากจะมองเห็นคน อยากจะได้การมองเห็นจะได้มองผู้มองคน ได้ มาละก็ลูบปึ๊บไปที่หน้า สายตาก็กลับมามองเห็นหมดทุกอย่างอ่า แล้วอยากได้อะไรอ่ะบอกแพะแพะอยากได้แพะ ก็ให้แพะ ตกลงว่าสามคนเนี่ยหายป่วยแล้วก็รวยหมด นู่นเลี้ยงอูฐอยู่เต็มทุ่งเลยนั่นก็เลี้ยงวัวนี่ก็แพะล้นหลาม เวลาทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็มาถึง ทดสอบด้วยกับการป่วยไข้ แล้วก็มาทดสอบด้วยกับความร่ำรวย และต้องการวัดผล ก็ไปที่คนแรก มาละ จำแรงกาย เป็น คนป่วย ผิวหนังเปื้อะเลย ก็ไปหาสลามอะลัยกุม สะดุ้ง มาทำไม ผมเดินทาง สัมภาระหมดแล้วเสบียงไม่เหลือเลยแถมป่วยเนี่ยอยากจะขออูฐสักตัวหนึ่ง เอาไปใช้จ่ายในการเดินทางให้กลับถึงถิ่น เป็นเราให้ไหมเนี่ย ไปข้างหน้ากันเถอะ ตึกก็ยังทำไม่เสร็จ รถก็ยังผ่อนอยู่เนี่ย ลูกจะรับปริญญาเงินไม่มีไปไปไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวหลังเข้ามา เขาก็พูดแบบนี้เลย พูดแบบนี้เลย มาลักบอกว่า พูดให้ดี เขากลับบอกว่าเนี่ย ฉันร่ำรวยเนี่ยฉันทำมาหากินเองไม่ได้มีใครมาให้พักแรงเลยฉันตายฉันมาแค่ เพราะฉะนั้นท่านมีธุระอะไรท่านมาใช้ฉันก่อน มาลักบอกว่าเหมือนกับผมเนี่ยรู้จักคุณมาก่อนนะ เหมือนกับผมรู้จักคุณมาก่อน เป็นโรค จนไม่มีอะไรเลย และอัลลอฮ์ก็ให้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณโกหกขอให้เป็นดังเดิม อูฐก็หายเน่าเหมือนเดิมเลย หนึ่งรายละ หนึ่งรายละ พ้นไปละเอาไปรายที่สองยืนเลี้ยงวัวเขายาวเลย โอ้โห วัวเต็มเลย สลามอะลัยกุม ชะงัก มาทำไม แย่เลยป่วย โรคก็กำเริบศีรษะเน่าหมดเนี่ย ค่าเดินทาง ทุกสิ่งทุกอย่างก็หมดแล้ว ขอวัวตัวนึง เพื่อที่จะเอาไปใช้จ่าย ให้ไหมเนี่ย ถ้าเป็นเราก็คงเหมือนเดิมเลยนะเมื่อวานก็มาขอทิ้งไอ้นี่มาอีกแล้วดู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 ไปหน้าก่อน ธุระยังเยอะเหลือเกินยังไม่แล้วสักทีเนี่ยไปซื้อที่ดินก็ยังโอนไม่เสร็จ ห้องเช่ายี่สิบห้องทำไปได้แล้วยังไม่จบเลยเนี่ย ก็ว่าไปตามปกติ มาลักก็พูดเหมือนเดิมว่าเหมือนกับ ผมเนี่ยรู้จักคุณมาก่อน ป่วยแล้วก็ยากจน แล้วอัลลอฮ์ก็ให้ท่านหายป่วยแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณโกหกขอให้เป็นเหมือนเดิม แวบไปทางตา กี่รายแล้วเนี่ย สองราย สองรายหมดแล้ว หมดแล้วไปรายที่สาม ที่เป็นอะไรครับเดิม ตามองไม่เห็น ไปถึงรายที่สาม กำลังยืนเลี้ยงแพะอยู่ฝูงใหญ่เต็มทุ่งเลยอัสสลามุอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ มาทำไมหรือ คืออย่างนี้นะ ผมเนี่ยเดือดร้อน ตาก็บอด มองไม่เห็น เดินทาง ค่าเดินทางก็หมดข้าวของก็หมดแล้วขอแพะสักตัวหนึ่งจะได้ไหม แพะตัวเดียว มีเต็มฝูงเลย เออ เขาว่าไง อัลฮัมดุลิลลาห์ เมื่อก่อนนั้นน่ะ ผมก็ ตาบอดอย่างกับคุณอย่างนี้แหละ อยากจนไม่มีอะไรจะกิน แต่อัลลอฮ์เมตตา ให้ หายจากตาบอดคือมองเห็น แล้วแถมยังให้แพะมาเต็มทุ่งเลย เพราะฉะนั้น วันนี้ที่คุณจะเอาไปเพื่ออัลลอฮ์ ไม่ต้องนับ ฉันจะไม่ห้ามแม้แต่เส้นขนหนึ่ง เอาไปเลยโอ้โหอะไรจะปานนั้น เข้าใจคำว่าเอาเพื่ออัลลอฮ์ไหม เอาเพื่ออัลลอฮ์ไอ้นั่นก็ให้เพื่ออัลลอฮ์วันก่อนพูดทีนึงละ เอาเพื่ออัลลอฮ์ให้เพื่ออัลลอฮ์ เข้าใจนะแต่ถามอีกทีว่า ไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์เนี่ยมันยังไงกันมันมีนะ ไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ อ่าว่ายังไง ให้เพื่ออัลลอฮ์แต่คนรู้จักแหละ แจกเพื่ออัลลอฮ์แต่คนรู้แหละแต่นี่ไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ จะว่ายังไง จะว่ายังไงไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ว่าอธิบายได้ไหม ไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ฮะอธิบายได้ ว่ามันแล้วไม่เสียตังค์ ไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ เนี่ยเขาบอกวันนี้ท่านเอาไปเพื่ออัลลอฮ์ให้คนยากคนจนใช้จ่ายเดินทางถูกต้องเพื่ออัลลอฮ์แต่มีคำถามย้อนว่ามีเหมือนกันไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ จะตอบว่ายังไง ยังนึกไม่ออกง่ายนิดเดียว สมมติ เรารักลูกรักเพื่อนรักคนใกล้ชิดมาก ทุกครั้งที่ขอให้ไม่อั้นอย่างกับลูก แต่มีบางครั้ง เราให้ไปแล้วเนี่ย มันเอาสิ่งที่เราให้นั่นน่ะ ไปทำไม่ดี เอาไปซื้อมาเนี่ย ไม่ใช่ม้าขี่นะ เอาไปเล่นพนันอย่างเงี้ย ต้องไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ เข้าใจยังไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ ผมไม่ให้คุณลิลละ เอ้าไม่ให้กันลิลละเลยตอนนี้ไง เนื่องจากเรื่องของเราผมจึงไม่ให้คุณคุณทำผิด จึงไม่ให้แล้วจะได้บุญด้วย ไม่ให้จะได้บุญแต่ถ้าให้ได้บาป อาตอลิลละ มานาลิลละ ให้เพื่ออัลลอฮ์ แล้วก็มีไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์ ใครทำได้เช่นนั้นฟะกอดิสตักมาลาอีมานะ ใครทำได้เช่นนั้นก็ เขาได้ทำให้อีมานของเขาเต็มร้อยแล้ว เข้าใจยัง คนถามว่าให้ลิลละอธิบายได้แต่ไม่ให้ลิลละอธิบายได้ยัง ต้องอธิบายได้ นะครับ คนนี้ก็เหมือนกัน เขาบอกว่า สิ่งที่ท่านเอาไปเพื่ออัลลอฮ์ ท่านเอาไปเลย ฉันจะไม่ขัดขวางใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นมาลาก็บอกว่า อัมซิกมาละ ท่านดูแลทรัพย์สินของท่านไว้ให้ดีเถิดฟะอินนามาบตุลีตุมทั้งหมดเนี่ยพวกท่านถูกทดสอบ และ เพื่อนสองคนของท่านตกครับเหลือท่านนี่แหละที่ผ่าน โอ้โห ผ่านสอบผ่าน สอบผ่าน ด้วยคำว่าลิลลาฮิตะอาลา ให้เพื่ออัลลอฮ์ เขาจะไม่หวงเขาจะไม่ขัดแล้วก็สำนึก ถึงบุญถึงคุณของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมา เพราะบางทีเราคาดไม่ถึงว่าจะได้ พอได้แล้วกลับไปบอกว่าฟลุกฟลุก เออโดยเฉพาะที่เราขอ ที่เราขอนั้น บางทีเรารู้ว่า ไม่ได้ ดีกว่าได้เหมือนกับที่พูดตอนต้น ไม่ได้ดีกว่าได้ยังไง เพราะถ้าคนขอบริสุทธิ์ใจนี่หนึ่ง เพียงขอก็ทำอิบาดะห์อดุอาอิบาดะห์ได้ผลบุญ และที่ไม่ได้อย่างเช่นป่วยขอให้หายยังไม่หาย ได้ผลบุญจากการอดทนที่ยังไม่หาย ที่ต่อแล้วสองต่อ และถ้าไม่ได้จนกระทั่งตายได้ผล บุญทำอิบาดะห์ได้ผลบุญที่ทนและบุญทั้งสองบุญนี่ไม่ได้อยู่สต็อกแค่นั้นนะ งอกเลย อันไหนจะดีกว่ากัน เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่ได้แหละจะดีกว่าที่ได้ ใจเย็นๆระลึกให้ลึกคิดให้หนัก นี่คือส่วนหนึ่งนะครับและผมย้ำว่าหน้าที่ของคนก็จะต้อง ขอทุกสิ่งทุกอย่างจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะขอ สวรรค์ อยากได้มาก อยากอยู่ในสวรรค์ อย่าเพิ่ง อิฟติคอรภาษาบอกว่าทะเยอทะยาน รู้สึกภาคภูมิกับ งานที่เราทำจากอามัลต่างๆที่เราเห็นว่าเป็นอามัลซอและอันนั้นยังไม่ได้เป็นต้นเหตุให้เข้าสวรรค์ เพราะเป็นเพียงภาพเป็นเพียงความรู้สึกของเรา แต่ของจริงนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ว่าที่ทำนั้น มีเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนในหัวใจของความศรัทธา มีเปอร์เซ็นต์ขนาดไหน ในความบริสุทธิ์ใจ มีเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนกับแบบที่กำหนดให้ทำถ้าไม่บริสุทธิ์ใจ ถ้าไม่ศรัทธาถ้าไม่ตรงกับแบบถึงแม้ว่าจะดูสวย ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง เห็นไหมครับนี่แหละคือเรื่องราวของอิสลามที่เราต้อง พยายามเคร่งครัด เข้าใจคำว่าเคร่งครัดไหมเมื่อเช้าพูดออกวิทยุไปไม่ทราบว่าตัดเวลาไปหรือเปล่าเขาพูดยาวไปนิดนึง ล็อกแค่หกโมง เคร่งครัด กับคลั่งไคล้ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะเคร่งครัดก็คือ รู้กฎระเบียบเหมือนกับขับรถบนท้องถนน ก็รักษากฎกติกา ไฟเหลืองก็รีบชะลอไฟแดงก็หยุดไฟเขียวไปได้ก็ไม่หยุดอยู่ไม่ได้ผิด เคร่งครัด เคร่งครัดแต่ในเรื่องศาสนาเคร่งครัดก็คือ แบบ จำนวน เวลา นะครับและ ใจที่ศรัทธา ต้องตรง เคร่งครัด ถ้าคลั่งไคล้ล่ะ ก็เหมือนกับคิดไปเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวนั่นแหละนี่แหละคลั่งไคล้ ไม่รู้หัวรู้หางเอาความรู้สึกเป็นที่ตั้ง คลั่งไคล้ พอคลั่งไคล้มากๆก็กลายเป็นคร่ำครึ คร่ำครึทุกอย่างที่ชอบเอาหมด ไม่รู้ว่าจะตรงหรือไม่ตรงจะใช่หรือไม่ใช่จะถูกหรือจะผิด เป็นอย่างนี้แหละครับ งั้น เราเป็นมุสลิมมีราคานะครับ และจะเพิ่มราคาในความเป็นมุสลิมให้เยอะก็เป็นมุมินก็คือผู้ศรัทธา เพราะ อิสลามนั้น มีลำดับครับ มีลำดับยังไงสามอย่าง สามอย่าง หนึ่งต้อง ยอมรับ ยอมรับและคนที่ยอมรับเรียกตัวเองว่า มุสลิม มุสลิมก็คือแปลว่าผู้ที่ยอมรับนับถือ ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลาม นี่เรียกว่าศาสนานี่หนึ่งต้องยอมรับหนึ่งเลย และสอง เชื่อ เชื่อที่ยอมรับ เรียกว่ามีอิสลามแล้วก็มีอีมาน จบยัง ยังไม่จบอีกอันหนึ่งอัลอิห์ซาน เป็นลำดับที่สามก็คืออิห์ซานนี่แปลว่าอะไร บางคนก็แปลว่าจรรยาบรรณ บางคนก็แปลว่าจรรยามารยาทบางคนก็บอกว่าสุนทรียศาสตร์ก็ไม่รู้แปลมันยากไป หลักอิห์ซานจริงๆแปลว่า กลัวอัลลอฮ์อยู่ในหัวใจ เสมอเสมออย่างไม่ขาดหาย จนกระทั่งเหมือนกับว่าอยู่ตรงหน้าอัลลอฮ์ นี่คืออิห์ซานและจะแปลว่าอะไร การสำนึกกลัวในอัลลอฮ์อยู่ตลอดระยะเวลาทำไมถึงเป็นเช่นนั้นถ้าคนสำนึกกลัวอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยอิสลามก็ครบอีมานก็สมบูรณ์เพราะเชื่อว่าอัลลอฮ์เห็นอยู่ อัลลอฮ์รู้อยู่ อัลลอฮ์จดอยู่ ทำดี ไม่ต้องรอให้ใครเห็น ทำดี ไม่ต้องรอให้ใครมาลงชื่อเช็คชื่อทำดีไม่ต้องประกาศชื่อเห็นไหมบางคนบอกว่าไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงิน ทำนู่นทำนี่กลัวจะเสีย เพราะ เชื่อมั่น ยอมรับว่าที่ทำไปนั้นอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์ตอบแทนจึงได้ทำและอีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันว่า เมื่อมี ความโน้มเอียงจะไปทางด้านที่มันผิด ที่มันฝ่าฝืนไม่ไปถามเชื่อว่าอัลลอฮ์รู้ อัลลอฮ์เห็น อัลลอฮ์ควบคุมจะลงโทษเมื่อทำผิด ก็เลยไม่ทำนี่แหละวิทยาศาสตร์ ตกลงกี่อย่างครับ สามอย่างหนึ่ง รับ ยอมรับว่าใช่ศาสนาของอัลลอฮ์ยอมรับว่าอัลลอฮ์ใช้ ยอมรับว่าอัลลอฮ์ห้ามยอมรับว่าอัลลอฮ์ให้บุญยอมรับว่าอัลลอฮ์ลงโทษรับไหม รับได้ผลอย่างไรยังครับ ต้อง เชื่อมั่นตามนั้นด้วยด้วยหัวใจไม่ใช่ปากยอมรับแต่ใจมีตีนเดินไปไหนก็ไม่รู้ เขาบอกยังมาเถียงอีกเอามาให้ฟังก็บอกว่าเราไม่นิยมบ้านเราไม่ใช่คนละมัซฮับ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เชื่ออย่างเดียวว่าอาจารย์ตามมักกะแล้วดัง เชื่ออย่างเดียวว่าอ่านตามแล้วรู้อิหม่ามที่อ่านในฮารอมแล้วโหคนชอบ ยอมรับ แต่เวลาเขาทำละหมาดเขาไม่ไปเชื่ออย่างที่เขาเชื่อล่ะ เวลาละหมาดจริงๆนะมันอย่างนี้ละหมาดจริงๆนะมันอ่านอย่างนี้ ปรับ ที่นู่นมันอะไร ที่นู่นมันคนละมัสฮับที่นู่นเรามันคนละแนวกลับไปอ้างอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่ารักอย่างเดียวแต่ไม่เชื่อหรือเชื่ออย่างเดียวแต่ไม่รัก ยังไม่ถึงยะซานเลยสองอย่างนี้ก็ขาดจากบ้านแล้ว เห็นไหมมีบางที่โอ้โห อาจารย์ควรละอูมุกอเลย อ่านก็เหมือนซูไดซี่โอไดฟี่เหมือนใครก็ไม่รู้เรียนเปี้ยแต่ไปดูพฤติกรรมแล้วกว่าจะตั้งอเบได้อัลลอฮฺอักบัรอาบัตเหยียบไปครับอัลลอฮฺพอไก่จะต้องไม่เอาเราเสีย เนี่ย รักอย่างเดียวหรือเชื่ออย่างเดียวไม่ได้รักแล้วก็เชื่อแล้วก็ เอาหลัก ที่มีอยู่มาใช้ นะครับ รัก เชื่ออีมานแล้วก็เอห์ซานครบร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเอห์ซานแปลว่าอะไรเดี๋ยวจะไปแปลสุนทรียศาสตร์เดี๋ยวจะแปลจรรยาบรรณเดี๋ยวจะไปแปลว่ามารยาทถากไปก็ถากมา แปลว่าอะไรครับ สำนึกมุรอกอบะตุลลอฮ์ ยังเกรงอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาในหัวใจ เชื่อว่าอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์บันทึกอัลลอฮ์เอาเรื่องอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ลงโทษ อยู่ในหัวใจตลอดเวลา แล้ว การอีหม่านของคนเนี่ย ความเชื่อของคนเนี่ยมีเพิ่มมีลดไหม เพิ่มไหมลดไหม มีเพิ่มมีลดวัดได้ยังไง ความรักของคนวัดได้ ว่าไม่เคยวัดเลย ถามลูกว่า รักป๋า รักโต๊ะไหมมาก่อนโต๊ะถามเลย โต๊ะถามว่ารักโต๊ะไหม ผมก็เป็นหลานบอกว่ารัก รักเท่าไหนล่ะเท่านี้ เฮ้ยไม่ได้เนาะเท่านี้ น้อยเท่านั้นเลยโอ้โหรักรักจนลาเลย วัดความรักในโต๊ะดู อีหม่านเราวัดได้ยังไงว่าอีหม่านมากอีหม่านน้อย วัดได้ วัดใจกันได้